เอาเท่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 มาฮอดแล้วพี่น้องครับเอาสวัสดีอีกคลิปหนึ่งครับสวัสดีอีกคลิปหนึ่งนะครับผมตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องมา
ลงให้อีหนุ่ยเบิ่ง
โอ้ย
เท่แล้วเท่แล้วโอ้ยแผนกขูดมาฮอดก้อนหมูเลย นี
จุ๋ม่
คักบ่บัดเนี่ย
แม่จุ๋มเขาเจ้าบ่ได้กลคือบ้านเฮาได้เขาเจ้า
เนี่ยเนี่ยนะครับสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องครับ
โอ้เนี่ยมันอันนั้นเนาะ
ดอกบักใหญ่เลยนะครับงามงามนะครับพี่น้องโอ้ย
เนี่ย ขูดสักทีพ่อเนาะ
เออจะขูดออกหลายเด้อมันสิเบิด
มันจะดินนี่
อะไรล่ะ
แต่ว่าแต่ว่าดินออกเนี่ยไปจักกิโลละจะว่าเนี่ย
ขูดตัวนี้ นี่เนี่ย
นี่เอาไปลูกพี่เอาถุงมาใส่ไหมเจ้า ผู้ปฏิเอาอันเห็ดปวกเมื่อฝากลูกฝากเมียนั่นมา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 
ค่าไล่ ค่าไล่แหลก
ลูกค้าไล่แหลกแต่ว่าเนี่ยเห็ดทรงทางไก่พี่น้องคนอุ้ยดอกนี่แม่ปาดบังดู
มามามาโอ้
โอ
เอามาตะดิตะดิแห้งคักนี่มาสิขูดให้นี่
้ย นั่นนั่นนั่นงามเลย
มา
มาพี่น้องมาครับสนอกสนใจสั่งมาได้ครับมีสิบห้าโลเท่านั้นพี่น้องครับเห็ดละอันเห็ดปวกมานี่ เห็ดปวกเห็ดปวกมีแค่สิบห้าโลเท่านั้นนะครับวันนี้จันลอยเอามาบ่หลายเพราะว่า
ท่านข้าเสียใจได้อบ่
นะครับ อาทิตย์หน้าสิได้เดินทางแล้วนะครับสิไป พุ่นละทั้งแขวงสะหวันนะเขตพุ่นละครับมื้อนี้ก็เลยเอาเห็ดมาเพื่อพี่น้องนำนี่ละเอาสนใจสั่งมานั่นถุงนั่นอยู่ท่าน นั่นนั่นถุงแข็งนั่น เตรียมไว้ให้แล้ว ลูกพี่เราสิเอาโลนึง อันนี้โอ้มันคือหัวลูกศรเด้นี่ โอ้นี่แม่ ยาย
นี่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 แห้งคักโอ้ย
ใส่ นี่แม่หัวลูกศรแม่เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนี่
เออลูกซ้อนกับลูกซ้อนหล่น
เนี่ยคือลูกศรมา เอาอีหลีแล้วนี่
สอนยังน่ะ
ลูกศรนี่แล้วลูกศรหัวธนูนี่แล้ว นี่เอาไม่ยังคือหลายถุงแต่บัดนี่เจ้าถุงไหนแน่บัดนี่
สอง พี่เด้นี่กูใส่พี่เลย
เอาเอาเอายาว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 
ว้าย
มาพี่น้องมามามามึงเห็ดปวกน้ำกันครับอืม
พี่เด้ถุงละโลนี่ มันสิบอกน้ำใส่หั่น
เก็บเอาไว้เก็บเอา เรามักตัวไหนเก็บเอารถ
มันบ่ได้หลายเด้อสิบอกให้
ลูกพี่ว่าอยากได้จักโลเมื่อตอนลูกตอนเมียเพิ่นว่าเอาจัดมาจัดมาพี่น้องครับ
สิว่าจะได้อันนั้นก็จะได้หน่อยแต่สิว่าได้หั่น
เนี่ยมึงตีละดอกงามๆลูกพี่นี่นะงามๆนี่
เออ
นี่นี่นี่แห้งคักนี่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 
นี่โอ้ยบุญนะเนาะ
นี่นี่นี่เออว้ายมาโพดแท้
สวยงามอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหยังดอกบัดสิว่ามันได้หน่อย
โอ้ยงาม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 
นี่นี่มาเอามาเอามาเอานี่เฮ็ดกระเดกระเดอยู่นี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 ่
โอ้แต่ว่าลวกลวกแล้วมันโยบได้บัดนี่ เพราะว่าเบื้องต้นเขาต้องขูดขาแล้วเขาก็ไปล้างน้ำแล้วก็ไปลวกนะครับ พี่น้อง
ขั้นตอนขั้นตอน
ขั้นตอนครับ พอไปลวกแล้วเขาจังสิเอาไปใส่ตู้เย็นไว้บัดยามสิส่งก็ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งไป
ตอน
นะครับเป็นขั้นตอนขั้นตอนไป
นี่นี่ว่าอันเอาโซ่หันนี่
นี่แล้วลูกศรลูกศรเนาะ <laughs> มาเคลื่อน <laughs> มาเคลื่อน ตุ้งปุ้งแต่
ไปอย่างนี้ด้วยนะ
เอาแถมไป
อืม
เออเอาลูกศรแถมไปพร้อม จวดจาดไปพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ คันได้มากกะมาเพื่อพี่น้องน้ำโลด
สิดึงเอา ถ้าเจ้าดึงเอานี่จับไปเลย
ได้มากกะมาเพื่อพี่น้องนะครับ
จักโลหันลูกพี่
โลหนึ่ง
สองโลคือโลหนึ่ง
โลหนึ่งลูกพี่โลหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่งหลายเติบอยู่แต่ว่ากันขูดดินออกมาในเหลือหน่อยๆเนี่ยยังพอเจ็ดขีดบ่
น่านผม
ลุบลุบตัวตัวนี้แหละเฮาเย็นนี่
ผู้ รูปตัวนี้ละ
ลุบตัวเอาดินไปนำนี่เด้
แมนจะมาบอกพี่น้องน้ำครับเวลาเฮาเฮ็ดนะครับเฮ็ดแล้วนะครับมันอาจสิบ่เต็มโลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสั่งมาบัดสิว่าคือบ่โลหนึ่งบัดสิว่าบ่แม่นเด้ขูดดินขูดหยังออกแล้วไปลวกไปต้มแล้วมันก็สิลดลงมาซะเด้พี่น้องเอ้ยนะครับต้องบอกพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาน้ำนะครับพี่น้องเนาะนะครับ
นี่ลูกพี่เอาโลนึง
นี่ลูกพี่เพิ่นแหกมันแหกมันโลหนึงมันมันลูกพี่มันโอ้เนี่ยนะครับขอบคุณครับ บ่ต้องทอนเนาะลูกพี่เนาะสี่ร้อยนึงอ่ะแถมโดดร้อยนึงเนี่ยโอเคครับผม ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆลูกพี่ข่อยนะครับจวดจาดขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อได้พี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่นใส่กันนอกมาอย่างดีขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อว่าจะได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวกว่าซั่นว่าเออเอาเอามามามา
มาฮอดก็พอดีเลย
เออเพิ่น
ใช่มันก็หอดไว้เนาะ
ขึ้นมาแต่ตะการพืชผลเพิ่นเพิ่นแล่นมาซื้อน้ำนะครับผมห้าร้อยบ่ต้องทอนจักบาทเพิ่นว่าทอนแหน่บ่ได้ค่าน้ำมันเพิ่นว่า <laughs> มามาไม่ใช่ติกมาเปิ้เปิ้เปิ้ มามามาไม่ใช่กินแกงเห็ด ไม่ใช่กินแกงเห็ดละโงกลวกปากตัวเนี่ย
ก่อนอื่นบ่ให้ถากได้ดิเขาให้เอาแต่กิน
ได้เมื่อได้บาทนี่
เอาลูกพี่ครับขอบคุณครับ
เมื่อแกงกินเที่ยงนี้ดิ
ครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับลูกพี่ไปไป
ใส่ไปยังผักใส่นั่น
ไปแล้วไปแล้ว
ผักใส่ของมันนาง
อืม
มึงลองมึงเด้อใส่ผักใส่นี่
อ๋อเฮ็ดบวกแต่แหล่แต่ดำ
โอ้ยเป็ดที่หลอก
ไปไปไปเอามีดมาขูดทำแม่เจ้าสิมาขาแหลกขาดำหยังอยู่นี่ไป นี่เห็นว่างามก็ดอน
อยู่ไสล่ะ
มัน กินแกงเห็ดละโงกนะนะลวกปากเริ่มเริ่มเริ่มอยู่มือน่ะนะ
ง่อย
อืม มาหันหลังใส่คนนี่บ่เดี๋ยวนี้ ไปหยังเจ้าจะได้หยังจะได้เห็ดละโงกที่แม่
อยากได้อยู่
อีแม่
ฮะ
เดี๋ยวจะพาข่อยหัวหลายอันเพิ่นกินที่หัวลวกปากแล้วคายออกมาใส่มือนะไอ้พวกมันเบิ่งมันละหัว
เอาอัน เอาเห็ดปวกแท่นปะยังมานี่มานี่บ่มีเห็ดละโงกมานี่
แป้งว่าไป
ตลาดเบิดแล้ว
มันแป้งกินบ่ได้
เบิดแล้วเห็ดละโงกเบิดแล้ว
จักร้อยอันนี้
เอาให้ผู้เฒ่าเฮ็ดก่อนพี่น้องนะครับขูดขาขูดแข้งมันออกนะครับขี้ดินขี้ดอนนะครับเอาซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือเฮา
หลายพะโล้บ่งามเนาะ
เอาโอเคพี่น้องครับใครอยากได้สนอกสนใจกะ add ไลน์มาพี่น้องครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ add ไลน์มาเลยนะครับเห็ดปวกสวยๆนะครับพี่น้องครับเอาจวดจวดจวด โอ้น่ะกองจูนพูนอยู่เนาะยายเนาะถ้าสวรรค์นายเอ้ย
พูดเนาะ คักคักเนาะ
อ่า
คักพะโล้
กักพะโล้แล้วล่ะ
เฮ็ด
อืมถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เฮ็ดอันนี้ คือออกอีก
นี่
ใช่เลยนะ
เฮ้ยกำลังงามไม่แต่ดอกจุ้มๆยังวะแต่ว่าเอามายกเข่งเลย
เนาะ อีหยังว่าอยู่อยู่ไกลทางรถบ่นี่สิหินแห่
ครับครับ นี่ล่างเลี้ยวแล้วครับพี่น้องบัดนี้
อ้าว
นี่บ่เฮ็ดสิบห้าโลได้ซ้ำนี่บ่
จ้า
ล่างเลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ล่างเรียบร้อยครับขี้ดินขี้ดอนออกเบิดแล้วบัดนี้สิไปหนึ่งหรือว่าไปลวก
กินแม่นี่ก็ว่าที่ยาย
ปุ้ยพุ่นน่ะยังอีกอยู่ตัวนี้ว่ามันเลี้ยวแล้วยังอยู่เอาไม่ยติกส่วนมาเจ้า
เพื่อบ่แกงหรอบ่
โอ้ยแต่ขี้ดินก็ว่ามันกือนึงแล้วเนาะ
โอ้ย
หลาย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 เอานี่
จ้า
ล่างออกแล้วล่างออกแล้ว บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดให้มันผ่านกรรมวิธีผ่านความร้อนบัดนี้ไปลวกหรือว่าไปนึ่งหรือว่าไปต้มนั่นแหละพี่น้องนะครับผมเอา นี่ครับเห็ดปวกล่างเรียบร้อยสวยงามปัญญัง
เอาหนี
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆตุ่มๆคือว่าล่ะพี่น้องขนาดล่างแล้วยังแข็งเกเรอยู่นี่ล่ะเห็ดปวกเห็ดปวก พูดน่ะบานพาว่าเลยใหญ่ซ้ำหน้าเจ้าเลยไม่ใช่ติ <laughs>
คือน้ำมันบาน
ลงให้อีกแน่
เออเอาหนูเอาหนูเอามาหนู เออนั่นเห็นบ่
น้ำมันบานไว้ขึ้นอย่างนี้
เออเอาละงามงาม
สว ยสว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 ย
สวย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 ว่าสันไม่ใช่ติ๊กแล้วว่าพี่น้องเอาสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อสั่งมาเด้อบัดนี้เด้อพร้อมส่งวันจันทร์ครับพี่น้องครับ
มันหยังเด้
เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดปวกเห็ดปวก
เอาของหวานกินเนี่ย